อันนี้คือโครงการ แก้ไขและป้องกันอุทกภัยนะครับที่เป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลนะครับที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มาดำเนินการ สำหรับในหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสี่ซึ่งมีที่ตั้งอยู่พิษณุโลกนะครับก็รับผิดชอบในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตรและก็นครสวรรค์บางส่วน นะครับส่วนที่เราขุดลอกนี่คือคลองไอ้ด้องนะครับที่ภาษาชาวบ้านเรียก แต่อยู่ในเขตว่าว่านวังขาอย่างหมู่สองนะครับ ตำบลรังนกนะครับอำเภอสามงาบจังหวัดพิจิตรคลองนี้มีความสำคัญก็คือเป็นคลองลัดนะครับเป็นคลองลัดระหว่างเชื่อมแม่น้ำยม นะครับเราจะดำเนินการขุด ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรตามความยาวของคลองนะครับเมื่อขุดเสร็จแล้วก็จะได้ปริมาณ เก็บกักน้ำได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน กว่าคิว นะครับความสำคัญก็คือว่าในฤดูน้ำก็ช่วยชักน้ำเข้าชะลอน้ำ นะครับชะลอน้ำให้น้ำช้าลงในการจะเคลื่อนลงไปทางใต้ด้านล่างนะครับ ส่วนที่ความสำคัญรองก็คือว่าหน้าแล้งนะครับชาวบ้านสองฝั่งส่วนใหญ่พื้นที่ทำนาในพื้นนี้ก็ได้เก็บกักน้ำแล้วก็สูบถ่ายน้ำจาก คลองไอ้ด้องเนี่ยครับไปทำนา นะครับโดยที่ความสำคัญคือตรงปากคลองนะครับจะมีเขื่อนยางกั้นแม่น้ำยมนะครับ เป็นเขื่อนลมนะครับเมื่อ เมื่อเมื่อปิด ปิดเขื่อนนะครับก็จะทำให้ยกระดับแม่น้ำยมแม่น้ำยมก็จะไหลเข้ามาในคลอง นะครับไหลเข้ามาในคลองไอ้ด้องนี้นะครับก็จะสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้นะครับสำหรับหน่วยที่มาดำเนินการก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ นะครับในส่วนใหญ่ก็พื้นที่บ้านวังคลองขาอย่างก็ได้ผู้ใหญ่บ้านได้ท่านนายกอบตนะครับได้ คุณพงศักดิ์แล้วก็สมาชิกและชาวบ้านเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำแล้วก็เป็นชี้จุดชี้ตามความต้องการก็วัตถุประสงค์เราก็คือตอบสนองนโยบายรัฐบาลแล้วก็เอาความต้องการของชาวบ้านเป็นเป็นหลักด้วยนะครับ ครับกบกสามสี่จากจังหวัดพิษณุโลก